เขมรสิ้นใจแน่ กองทัพไทยลุยสร้างรั้วกำแพงถาวร จุดแรกบ้านคลองลึกปอยเปต ยาวตลอดแนว สิบ กิโลเมตร เสร็จทันปีนี้ นับว่าเป็นข่าวดีที่ทำคนไทยเฮเลยทีเดียว หลังจากที่กองทัพไทยเคาะแผนสร้างรั้วถาวร หรือแนวกำแพงปูนที่ชายแดนสระแก้วแล้วค่ะ ภายหลังเกิดความชุลมุนที่ม็อบเขมรเข้ามาป่วน หากจะกั้นลวดหนามไว้คงไม่พอรับแรงปะทะจากม็อบเขมรได้ เพราะมีแต่ตัวตึงๆ หัวโจกทั้งนั้นที่อยากใส่เดี่ยวกับทหารไทย สำหรับเรื่องรั้วถาวร ทางด้านพลเอกมนัสจันดี เสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วยพลตรีวันชนะสวัสดีหรือเสเบิร์ต ผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคง กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย และชุดสำรวจข้อมูลภูมิประเทศหรือรังวัด ลงพื้นที่เพื่อเตรียมการสร้างรั้วถาวรในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณบ้านคลองลึกปอยเปต อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ระหว่างที่ลงพื้นที่พลเอกมนัสได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าให้เริ่มสำรวจและยืนยันว่าทำเสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอน แต่ต้องรอรายละเอียดในเรื่องของกฎหมาย เนื่องจากว่าใช้งบประมาณแผ่นดิน ขณะที่เสเบิร์ตให้สัมภาษณ์ภายหลังลงพื้นที่ว่าเรื่องนี้สืบเนื่องประชาชนสะท้อนว่าอยากให้มีรั้วกั้น ซึ่งเรารับเรื่องและประเมินแล้วได้ข้อสรุปว่าควรกั้นรั้วเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและทหาร ขณะเดียวกันการสร้างรั้วนี้ก็เป็นการป้องกันเรื่องการข้ามไปข้ามมาของสแกมเมอร์และบ่อนคาสิโนอีกด้วยทั้งนี้ขอยืนยันว่าเรามีงบประมาณที่สามารถทำได้เลย ตอนนี้รอความพร้อมของเจ้าหน้าที่และประชาชน ซึ่งความพร้อมที่ว่าคือต้องลงสำรวจ พูดคุยกับบ้านของประชาชนที่อาจจะมีการขัดขวาง การทำรั้วนี้เราจะยึดเขตแดนที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ตรงด่านคลองลึกขึ้นไปทางเหนือ แต่จากการสำรวจขณะนี้ยังไม่สามารถทำรั้วถาวรได้ เนื่องจากยึดหลักเขตแดนที่แตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่สามารถทำได้คือรั้วชั่วคราว ควบคู่ไปกับการทำถนนหรือเส้นทาง เพื่ออำนวยความสะดวกในการลาดตระเวนให้ทหาร รวมทั้งสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนด้วย ส่วนเขตแดนที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ลงมาทางตอนใต้ หากวัดทางตรงประมาณ สิบ กิโลเมตร และหากวัดเส้นทางอ้อมด้วยอีก ห้า กิโลเมตร นี้สามารถทำรั้วถาวรได้ ดังนั้นรั้วถาวรทางใต้ที่เกิดขึ้นจากหลักเขตแดนที่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ นี้ เป็นรั้วถาวรประกอบกับเส้นทางการลาดตระเวนของทหารแต่จุดนี้อาจจะยังไม่ต่อติดกันซะทีเดียว เนื่องจากมีบางช่วงที่เป็นบ้าน โดยประชาชนอยู่ตรงนี้แหละ ที่เราจะต้องไปคุยก่อน หากพูดคุยกันแล้วตกลงกันได้ ก็จะถาวรตลอดแนว แต่หากตกลงไม่ได้ต้องเป็นรั้วถาวรสลับกับรั้วชั่วคราวไปก่อนสำหรับรั้วชั่วคราวจะเป็นรั้วลวดหนามหีบเพลงความหนาสามชั้นซ้อนกันเป็นความสูงประมาณสามเมตรแต่รั้วถาวรเราจะมาสรุปอีกครั้งว่าจะเป็นลักษณะแบบใดอาจจะเป็นรูปแบบมีปูนด้านล่างแล้วด้านบนลักษณะโปร่งความสูงสามเมตรหรือจะเป็นลวดหนามทั้งหมดหรืออาจจะเป็นปูนทั้งหมดความชัดเจนตรงนี้ต้องรอสรุปอีกครั้งงบประมาณส่วนหนึ่งมีเพียงพอแล้วภายในปีนี้ได้เห็นอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามทางการไทยจำเป็นต้องมีความเข้มงวดขึ้นมา หลังจากที่อะไรก็ฉุดม็อบเขมรไม่อยู่ ยิ่งตกลงด้วยวาจาและการเจรจาหลายๆเวทีไม่จบ ก็ต้องใช้แผนนี้แหละค่ะ ต้องติดตามสถานการณ์ชายแดนต่อไปอย่างใกล้ชิดเช่นกัน เพราะข่าวที่ไทยจะสร้างรั้วถาวร อีกไม่นานก็จะเห็นเขมรมาดิ้นประท้วงหาว่าไทยรังแกตามสูตรเดิมอีกแน่นอน